สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณนะคะ แนวทางหวยไซง่อนนะคะ วันที่ 22 มีนาคม 2565 นะคะ พี่น้อง ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 22 มีนาคมก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ 22 มีนานะคะ จะให้เด่นปกติ 5 และ 4 นะคะ พี่น้องบนมา 006 ล่าง 15 นะคะ พี่น้องคะเข้าคู่ 06 นะคะ แล้วก็ เด่นเข้า 5 นะคะ 4 ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะเด่น VIP นะคะ จะให้ 2 และ 1 นะคะ บนมา 217 ล่าง 93 ค่ะพี่น้องคะตัวเด่นเข้าทั้ง 2 และ 1 นะคะ เด่นรวมวันนี้ก็เข้าทั้ง 5 และ 7 นะคะ พี่น้องคะล่าง 93 นะคะ เข้าคู่ 93 เนาะพี่น้องคะ ค่ะมาต่อวันที่ 22 มีนานะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้อง วันที่ 22 มีนาคมนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 21 มีนามาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนนะคะ ปกติและ VIP นะคะ พี่น้องปกติ 006 VIP 217 นะคะ พี่น้องค่ะ บวกพร้อมกันค่ะ6บวก2บวก1บวก7นะคะ ได้ 16 นะคะ 16ลบ1เหลือ 15บวก1ได้ 17 นะคะ พี่น้องใจจะจับ 2 ตัวนะคะ51ถึง59 นะคะ ถ้าใครอยากได้ 3 ตัวเอาตัวหน้ามาด้วยนะคะ พี่น้องคะเอา 1 มาด้วยนะคะ51ถึง59 ค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 66 67 68 69 นะคะ71ถึง79 ค่ะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ พี่น้อง51ถึง59 นะคะ ใจมัก5115 นะคะ 53 56 58 แล้วก็ 59 นะคะ ตัวที่ใจไม่ได้วงไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้านะคะ พี่น้องคะมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ 61ถึง69นะคะ6116ค่ะพี่น้องคะ62นะคะ64 65 56นะคะ67 68นะคะ71ถึง79ค่ะ7117ค่ะพี่น้อง72 73 75 76 67 78แล้วก็79นะคะ ค่ะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นปกติวันนี้นะคะอยู่ที่5และ4ค่ะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่9และ8ค่ะพี่น้อง เด่นรวมทุกรอบนะคะวันนี้นะคะอยู่ที่6และ1นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนที่ใจจับให้นะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะจับยังไงนะคะ59 54 58 56 51จับได้หมดนะคะ86 81 89 84จับได้หมดนะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้องคะชอบตัวไหนก็ เลือกได้เลยนะคะใจก็เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะพี่น้องคะค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ